สวัสดีค่ะ เจนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ Audio Book ของอ้อนรักปรารถนาร้ายวางจำหน่ายแล้วที่ เมป Market นะคะ อยากฟังยาวๆ สิบสาม ชั่วโมง ไม่มีการ uncut ใดๆทั้งสิ้น เชิญไปเลือกชมได้ที่ เมป Market ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ
บทที่สิบ งานเข้า แต่ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งชีวิตที่เคยเป็นปกติธรรมดาตามความคุ้นชินของสองหนุ่มสาวกำลังจะถูกโชคชะตาเล่นตลก เมื่อฉัตรวีตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการวิงเวียน จนต้องวิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำ หลังจากคืนนั้นผ่านไปเกินหนึ่งเดือน เพราะยุ่งกับงาน คุณหมอสาวเลยไม่ได้ตรวจเช็คหรือดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนัก ความหวั่นใจทำให้เธอเดินไปที่กระเป๋าเดินทาง หลังออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าผ้าอนามัยที่แบกข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วย ยังไม่ถูกแกะใช้งาน ทั้งๆที่มันควรถูกใช้ไปบ้างแล้ว คุณหมอสาวนั่งตั้งสติครู่หนึ่ง ก่อนเอื้อมมือสั่นๆ ไปหยิบสมาร์ทโฟนมานั่งนับวันที่ รอบเดือนขาด แถมวันนั้นยังเป็นวันไข่ตก ฉัตรวีนั่งใจเต้นตึกตักอยู่นาน กว่าเธอจะรวบรวมสติขึ้นมาได้ ว่าต้องตรวจสอบให้แน่ใจ แต่ละนาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้า ตั้งแต่ตัดสินใจออกจากหอพักเพื่อเข้ารับการตรวจ จนกระทั่งผลออก คนที่ไม่เคยเครียดอะไรถึงกับปล่อยโฮออกมา จนไม่เหลือคราบสาวมั่นที่ใครต่อใครเคยพบเห็นเป็นประจำ หนึ่งชีวิตที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาบนความไม่พร้อมมันแย่แค่ไหน ฉัตรวีย่อมรู้ดี คุณพ่อของเธอเกลียดคุณแม่ที่ทำให้เธอเกิดมา ถึงท่านจะรักเธอเพราะเป็นลูก แต่ก็เป็นความรักที่ผสมผสานความเกลียดชัง เธอทำดีท่านก็อารมณ์ดี แต่ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนชายของลูกเข้าหูเมื่อไหร่ ความน่ารำคาญใจจากการถูกกระทบกระเทียบเรื่องแม่ ก็มักจะถูกคนเป็นพ่อฉายวนขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า พี่หญิง ที่พึ่งทางเดียวของเธอในตอนนี้ คงมีแค่คุณหมอรุ่นพี่เท่านั้น แย่แล้ว แกร้องไห้เหรอ ใจเย็นๆนะอ้อน ใจเย็นๆ น้องตายแน่ๆเลย แก เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้แกอยู่ที่ไหน ปลอดภัยดีใช่ไหม อยู่หอ อยู่กับใคร ปลอดภัยไหม ใครทำอะไรแก พี่หญิง อ้อนท้อง ทำยังไงดี ทำยังไงดี หา หลังอุทาน รุ่นพี่สาวก็เงียบ เพราะเกิดอาการช็อก พูดไม่ออก ได้ยินแต่เสียงร้องไห้ของน้องดังขึ้นเรื่อยๆ โอเคแก เราต้องตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆ ทุกปัญหามีทางออก พ่อต้องฆ่าอ้อนอย่างที่พี่หญิงว่าแน่เลย ไอ้บ้า ฉันพูดเล่น พ่อเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก อีกอย่างแกออกมาอยู่คนเดียวแล้ว เรื่องไหนไม่น่าฟังก็อย่าเก็บมาคิดสิ น้องสับสนมากเลยพี่หญิง แล้วจะทำยังไงต่อดี น้องต้องเตรียมตัวไปเรียนต่อ ถ้าน้องไปเรียนแล้วใครจะเลี้ยงลูก น้องไม่มีใครเลยนะ มันต้องเริ่มต้นยังไง ใจเย็นๆนะอ้อน เอาทีละเรื่อง ตอนนี้ชีวิตอ้อนเหมือนมีอุปสรรค แต่พี่ไม่อยากให้อ้อนเอาความเครียดไปลงที่เด็ก อ้อนคนดี คนสดใสของพี่ เคยมองโลกในแง่ดียังไง พี่อยากให้แกเรียกผู้หญิงคนนั้นออกมาคุยกันให้เข้าใจ ค่ะ แต่กว่าจะกลับไทยก็อีกเกือบสองเดือน ทำงานตรงนั้นให้ดี แล้วไปหาหมอซะ เพื่อความปลอดภัยระหว่างที่อยู่ที่นั่น กลับมาพี่จะดูแลเจ้าเด็กนั่นให้เอง ค่ะ แล้ว แล้วอ้อนจะบอกเขาหรือเปล่า นั่นสิ เวลาแค่นี้น้องยังตัดสินใจไม่ได้แล้วค่ะพี่หญิง ใจหนึ่งก็อยาก อีกใจหนึ่งก็กลัว กลัวเขาจะเป็นเหมือนพ่อเราเหรอ ค่ะ ฟังพี่นะ เรื่องของเรากับพ่อแม่มันคนละกรณีกันนะอ้อน นั่นแม่อ้อน เขาไม่รักอ้อน แต่นี่อ้อนรักเด็กคนนี้ใช่ไหม ไม่คิดทิ้งเขาเหมือนแม่ใช่ไหม ไม่คิดค่ะ ยังไงเขาก็จะอยู่กับน้องค่ะ เห็นไหม ถ้าอ้อนบอกเขา เขาอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระเราได้นะ เขารวยจะตาย แค่เลี้ยงเด็กคนเดียวเอง ยังไงเจ้าจิ๋วก็มีเลือดเขาตั้งครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่ยอมรับล่ะคะ เราก็ช่วยกันเลี้ยง ที่โรงพยาบาลมีแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งมากมาย ถ้าเราต้องทำงานก็ฝากลูกไว้ที่เนอร์เซอรี่ก็ได้ หาพี่เลี้ยงดีๆสักคน ค่อยๆคิด เดี๋ยวพออะไรๆมันเข้าที่ ทางออกมันก็จะสว่างขึ้นเอง ขอบคุณนะพี่หญิง ถ้าไม่มีพี่ น้องคงนั่งเครียดตายอยู่คนเดียว ไม่เป็นไรเลย มีอะไรก็บอกพี่ อ๋อ อย่าลืมบอกไอ้ปรางด้วยล่ะ ยอมโดนบ่นนิดหน่อย ดีกว่าให้นางรู้เอง เดี๋ยวจะพางอนกันจนทำเราเครียดไปอีก ค่ะ อาทิตย์หน้านางจะแวะมาหา ดีดี พูดกันต่อหน้าดีกว่าพูดทางโทรศัพท์ จะได้เข้าใจกัน ขอบคุณพี่หญิงอีกครั้งค่ะ อ้อนลงไปหาข้าวกินก่อนนะ ลืมไปเลย มัวแต่เครียด จ้า มีอะไรโทรมาได้ตลอดนะ พี่รอรับสายแกเสมอ ยกเว้นตอนผ่าตัด อย่า จะให้ทิ้งลูกคนอื่นมาโอแต่หลานตัวเองก็ใช่เรื่องมะ <laughs> บายนะคะพี่หญิง หลังเสร็จภารกิจในต่างแดน คุณหมอฉัตรระวีก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม งานเสริมที่เคยรับตามคลินิกและโรงพยาบาลเอกชนอีกแห่ง ยังไม่ถูกยกเลิกในทันที แต่ก็มี plan จะยกเลิก เพียงแค่รอให้ตัวเองปรับตัวกับชีวิตใหม่ในที่เดิมๆให้ได้เสียก่อน บางอย่างมันก็ปุบปับไม่ได้ ทำได้เพียงตั้งสติและคิดให้รอบคอบเท่านั้น คุณชัด แล้ววันนี้เขาคนนั้นก็มาให้เธอเห็นหน้าถึงโรงพยาบาลจนได้ เอาไงดี เอาไงดี ทั้งๆที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ แต่พอเจอหน้าเขา สมองก็เหมือนจะเร่งให้เธอคิดหนัก คล้ายบังคับให้ตัดสินใจตอนนี้เสียให้ได้ ฉัตรระวี เผลอก้าวเข้าไปในร้านกาแฟ ที่เขากับผู้หญิงวัยกลางคนกำลังนั่งอยู่ ตาชัด ดูดีดูดี เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ารักจังเลย มีเด็กคนไหนบ้างที่คุณนายบอกไม่น่ารัก อย่า ก็ฉันอยากได้เป็นของตัวเองนี่ เพ้อเจ้ออีกแล้วคุณนาย เมียยังหาไม่ได้ จะเอาลูกที่ไหนมาประเคนคุณนายไม่ทราบ ก็รีบหาซะสิ เป็นถึงพี่รอง ให้น้องๆแซงไปจะหมดบ้าน ไม่ได้เรื่อง จ้า ลูกคนนี้มีอะไรได้เรื่องบ้าง ยกสมบัติให้ไอ้คีไปเลยปะ ผมไม่เอาก็ได้ อย่าท้านะ <laughs> ใจแข็งทิ้งลูกให้อดอยากก็ลองดูเด้ อยากได้มาก เดี๋ยวเสกให้ออกมาพรุ่งนี้เลยดีมะ เอาให้ช็อกไปเลย ไอ้บ้า เพราะแกมันเลอะเทอะแบบนี้ไง ผู้หญิงดีๆที่ไหนจะแล ถมเถ แค่ยังไม่ถูกใจ คุณหมอคะ น้ำส้มได้แล้วนะคะ เออเออ ขอบคุณค่ะ ฉัตรวีสะดุ้งเสียงพนักงานจนทำอะไรไม่ถูก เผลอเงอะงะอยู่ครู่หนึ่ง ก็ถือแก้วออกไปจากร้าน แล้วเดินกลับขึ้นห้องทำงานทันที นั่งทำงานไปหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้น คุณหมอสาวเดินลงมาที่เคาน์เตอร์ห้องยาชั้นล่าง แล้วพอถึงทางเลี้ยวสุดท้าย คนที่ต่างมองไม่เห็นกัน ก็เดินชนกัน อ๊ะ ใบหน้านวลกระแทกอกแข็งแรงเต็มๆ ขอโทษขอโทษ เขาพูดเร็วๆ พร้อมดึงคนตกใจที่กำลังจะหงายหลังเอาไว้ ทำให้ส่วนท้องของเธอชนตัวเขาค่อนข้างแรง ฉัตรวีตกใจมาก รีบเอามือกุมท้อง นี่คุณ คุณชัด คุณรู้จักผมเหรอ คำถามของเขาทำเธอถึงกับหน้าชา ยืนนิ่งอึ้ง ในขณะที่อีกฝ่ายขมวดคิ้วรอคำตอบ ตอนเธอแต่งหน้า เขายังจำรายละเอียดชัดๆไม่ได้ นับประสาอะไรกับตอนที่เธอสวมแว่น สวมหน้ากากอนามัย แถมยังเขียนคิ้วบางๆ เปลือกตาสองข้างก็ไม่มีสีเลยสักนิด ไม่แปลกที่เขาจะตั้งคำถามแบบนั้น ไม่ ไม่ แล้วทำไมคุณเดินไม่ดู ถ้าชนคนไข้ล้มจะทำยังไง ตัวก็ใหญ่ เป็นเด็กคงล้มเข่าแตกละมั้ง ขอโทษครับ แล้วคุณหมอเจ็บหรือเปล่า เจ็บสิ คุณชนท้องฉัน อันตรายมาก ไม่รู้เรื่องไงฉันเถอะ คราวหลังเดินระวังระวังด้วยนะคะ แล้วคนหน้าหงิกก็เดินเบี่ยงตัวออกจากทางแยกไป ก็ไม่ได้ชนแรงนะ แต่เจ้เหวี่ยงเสมือนไปทำใครขาหัก ว้า แล้วทำไมแกไม่ขอคุยกับเขาล่ะ โอกาสมาถึงแล้ว ปริชัดโวยวาย ขณะนั่งอยู่ในร้านอาหารกับฉัตรวีและยานิสา ความอดทนของฉันมันจะหมดลงทุกวันแล้วนะอ้อน ฉันกำลังตัดสินใจอยู่ ไหนบอกกลับไทยจะฟันธงแล้วไง แล้วแกลังเลอะไร ยิ่งแม่เขาพูดแบบนั้น ยิ่งเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะเว้ย น้องปรางใจเย็นๆ ไอ้อ้อนมันเคยฟาดฟาดมาก่อน แต่เรื่องนี้มันอ่อนไหวนะ ก็อยากจะลากเขาไปคุยแหละ แต่ฉันเล่นบทเหวี่ยงเขาไปแล้วไง อยู่ๆจะให้เดินไปบอกเขาว่าเป็นพ่อของลูกฉัน เขาไม่คิดว่าฉันบ้าเหรอ ที่สำคัญเขาจำฉันไม่ได้ หน้าสดอะใส่แว่นด้วย โอ้ยปวดหัว หัดแต่งหน้าสวยๆไปทำงานบ้างนะหล่อน ไม่งั้นตกหมอได้หลายคนแล้ว โน ไม่อยากมีผัวเป็นหมอ หมดสิทธิ์แล้วจ้า ตอนนี้ได้ผัวรวยแล้ว ไอ้บ้าปราง ให้เขายอมรับก่อนไหม ว่าแต่แกไม่ได้หลุดปากบอกเพื่อนเขาไปใช่ไหม ถ้าบอกคุณชัดคงวิ่งหาแกให้ควักไปแล้วปะ หรือไม่ก็ทำเนียนไม่รู้ ไอ้อ้อนคิดมาก ฉันไม่ได้บอกใครจริงๆ เด็กๆ โจทย์พวกเรามาไม่ต้องหันไป แล้วยานิสาก็ส่งเมนูให้สองสาวเอาไว้ปิดหน้า คุณชัดกำลังเดินขึ้นไปที่บาร์ชั้นบน หา สองสาวอุทาน ก่อนยานิสาจะพยักหน้าย้ำความจริงอีกครั้ง ร้านอาหารที่พวกเธอมานั่งรับประทานมื้อเย็นวันนี้ ด้านบนเป็นรูฟท็อป ซึ่งถูกเปิดเป็นบาร์เครื่องดื่มสำหรับกลุ่มคนที่ต้องการสังสรรค์ มีคุณพลไหมพี่หญิง ตอนนี้ยังไม่เห็น เห็นเขาเดินขึ้นไปกับผู้หญิง ฮะ ในหูฉัตรวีเหมือนมีลมร้อนอยู่ด้านใน เหอะอะไรไอ้อ้อน หึงเหรอ ไม่หึง แต่หงุดหงิด ลอยตัวเหนือดราม่าอยู่คนเดียว ปล่อยให้ฉันวิ่งโร่แก้ปัญหาอยู่เนี่ย งั้นก็ไปบอกเขาสิ ฉัตรวีจ้องหน้าสองสาวนิ่ง กวนความคิดแสนฟุ้งซ่านให้รวมกันเป็นก้อนเดียว แล้วตัดสินใจครั้งสุดท้าย ตกลงว่าไง ขึ้นไปนั่งข้างบนกันไหม หา สองสาวอุทาน อุตส่าห์ลุ้นคำตอบ ทำไมถึงวนกลับมาที่เดิมแบบนี้ล่ะ เขาจำฉันได้ ปาริชัดแย้ง ขึ้นไปหามุมลับตาให้หน่อยได้ไหมคะพี่หญิง แต่ถ้าเขาบังเอิญเจอแก แกก็บอกมากับเพื่อนไง แล้วแกจะไปดูเขาทำไม ไปดูความสุขสำราญครั้งสุดท้ายของอีตันนั่น พรุ่งนี้ฉันจะเอาให้น็อกคาบ้านเลย หมายความว่าแกจะไปบอกเขาเหรอ ใช่ จะบอกให้รู้ทั้งบ้านเลย เรื่องอะไรฉันต้องทุกข์ใจอยู่คนเดียว ดีมาก เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องที่อยู่กับเช็ค status คนในบ้านให้ บทจะแรงก็แรงจนเจ้ไม่ทันตั้งตัว คิดด้วยนะสาวๆ ว่าถ้าเขาไล่ออกมาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คนพวกนั้นไม่กล้าทำอะไรเอิกกระเริกหรอกค่ะ พวกไฮโซคนของสังคม กลัวเป็นข่าวเสียหายจะตาย ปริชัดเอ่ย เอาจริงนะ ถ้าคนอย่างอีตาคุณชัดเป็นข่าวในทำนองแบบนี้ เจ้ว่าคงไม่มีใครแปลกใจ โชคโชนขนาดนั้น ไม่รู้ล่ะ ได้เงินมาสักก้อนก็ยังดี เยอ้อนจะได้ไม่เหนื่อยมาก ใช่ค่ะ เยปรางพูดถูก เชื่อสิ เดี๋ยวพวกเขาคงวิ่งเต้นจัดการเช็คประวัติตรวจ ดี เอ็น เอ แน่ๆ ให้ตานั่นหัวหมุนเรื่องแบบนี้สักครั้ง จะได้รู้ว่าตัวเองแย่แค่ไหน แก ดีๆนะ มีอะไรไม่ชอบมาพากลโทรหาฉันทันที ฉันจะรีบเหยียบรถไปหาเลย ฝ่ารถติดกรุงเทพให้ได้ก่อนเถอะยายปราง โอ๊ยอีบ้า ฉันละเกลียดคนบ้าแบบแกจริงๆ บอกให้รอฉันเลิกงานก็ไม่เอา ไม่อยากรอแล้วว่า ให้มันจบๆไป ฉันไม่อยากให้แกมีปัญหากับเจ้านายแก โอ๊ย เดี๋ยวเรื่องแดง ฉันได้ตั้งป้อมกับอีตานั่นแน่ แม่จะเฉ่งให้หูยับก่อนเพื่อนเลย เออเออแค่นี้แหละ ฉันขอเข้าบ้านเขาให้ได้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อ้อนอย่าเพิ่งวางสาย ปล่อยทิ้งไว้งี้แหละ ฉันขอฟังด้วย ไม่ได้อยากเผือก แต่ฉันเป็นห่วง รู้แล้วนะ รีบแถเชียวนะ งุย ไปปะเร็วๆ ลุ้นจนอกจะแตกแล้วเนี่ย ฉัตรวีกำโทรศัพท์ไว้ในมือ ขณะเดินไปกดกริ่งหน้าบ้านหลังใหญ่ พอเธอบอกมาขอพบชัดพงษ์ คนของเขาก็รีบต่อสายเข้าบ้านในทันที ผู้หญิงมาพบเจ้าชัดงั้นเหรอ ประมุขของบ้านเงยหน้าขึ้นจากหนังสือในมือ มองภรรยาด้วยความแปลกใจ แปลก ปกติไม่เคยมีใครล้ำเส้นขนาดนี้นี่คะคุณ นั่นสิ ให้เธอไปรอที่ห้องรับแขก แล้วไปตามไอ้ตัวดีลงมาด้วย ฉันอยากรู้มันไปสร้างเรื่องอะไรมากันแน่ มาดามคณิตาสั่งแม่บ้านที่วิ่งมาแจ้งข่าว หลังจากนั้นไม่นาน ฉัตรวีถูกพาเข้ามาในบ้าน นั่งรอครู่หนึ่ง สามพ่อแม่ลูกก็เดินเข้ามา แววตาแต่ละคนดูสับสนงุนงง เพราะไม่มีใครรู้จักเธอ แน่ละ วันนี้เธอมาในลุคคุณหมอสาวที่ต้องไปทำงานต่อ แขกอายุน้อย ลุกขึ้นยืน และยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้งสองที่กำลังเดินเข้ามา คณิตารับไหว้ จ้องสำรวจเธอแทบไม่ยอมกระพริบตา เธอมาหาลูกชายฉันเหรอ ค่ะ ได้ยินอย่างนั้น คุณแม่จึงเบนสายตาไปมองคาดโทษลูกชายตัวแสบ ปกติเห็นเอาอยู่ ไม่เคยมีใครโผล่มาบ้าน แล้วนี่เกิดอะไรขึ้น เพราะฉันท้องค่ะ อะไรนะ ทุกคนที่อยู่ในห้องรับแขกโพล่งออกมาเสียงดัง โดยเฉพาะตัวการอย่างชัดพงษ์จากที่เมาเมามึนๆ ชายหนุ่มถึงกับตาสว่างทันที ฉันจะเป็นลม คุณผู้หญิงของบ้านทรุดตัวนั่งแหมกกับโซฟาที่อยู่ใกล้ๆ จู่ๆก็รู้สึกหมดแรงเสียดื้อๆอย่างนั้น คุณ แม่ ไม่ต้องมาจับฉัน ฉันว่าแล้วสักวันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คนเป็นแม่ตบตีลูกชายที่เข้ามาใกล้รัวๆ โอ๊ยโอ๊ยแม่แม่เจ็บเจ็บหยุดตีก่อน แล้วแน่ใจได้ไงว่าเด็กเป็นลูกผม ได้ยินดังนั้นคณิตาจึงหยุดมือโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่แน่ใจฉันไม่ถ่อมาถึงที่นี่ให้อายหรอก ถ้าพวกคุณไม่เชื่อสามารถหาหมอพิสูจน์เองได้เลยฉันพร้อม แววตาของเธอดูมั่นใจมาก จนคนทางบ้านอิสรานุวสกุลนึกหวั่นใจ ชัดพงขมวดคิ้วปมใหญ่ นึกไม่ออกเลยว่าเคยนอนกับผู้หญิงตรงหน้าตอนไหน นี่กูหน้ามืดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เยแว่นท่าทางนักวิชาการจ๋าแบบนี้เนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ เราไปนอนด้วยกันตอนไหนเนี่ย สุดท้ายเขาก็เผลอโพล่งคำถามโง่ๆออกไป ตัดชัด นี่แก คณิตาไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าลูกชาย ผมจำไม่ได้จริงๆนี่ครับว่าเคยนอนกับเธอตอนไหน ที่สมุยสามสี่เดือนก่อน เชี่ย สมุยจัดไปหลายคนเลย แต่ที่แน่ๆไม่มีหน้าตาแบบนี้แน่นอน ถึงจะเมาก็ไม่เอาใครมั่วๆแน่ เรื่องนี้ชัดพงษ์มั่นใจ อีกอย่างสาวๆทุกคน เขารู้จักหน้าตาและมีโอกาสพูดคุยกับพวกเธอ ก่อนจะไปถึงจุดจุดนั้นทุกครั้ง ไม่ใช่อ่ะ ผมจำผู้หญิงของผมได้ทุกคน ที่สำคัญระบบ safety ของผมได้มาตรฐานแน่นอน ฮึ ไม่ได้มีคนเดียวซะด้วย ป้าหยุดพูด แค่นี้แม่ก็จะขาดใจตายแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องนั้นไปสาวความกันเองก็แล้วกัน แต่ถ้าเด็กเป็นหลานฉัน ยังไงแกก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนหนู ประมุขของบ้านหันไปหาแขกสาว ที่มาที่นี่ต้องการอะไรจากเรา คือลุงรู้แหละว่าหนูต้องการความรับผิดชอบจากเจ้าชัด ที่ถามคืออยากให้เราช่วยอะไรบ้าง ฮะ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเงินหรอก ชัดพงศบประมาท ฉัตรวีจึงชัดหน้าขึ้นมองตอบ ดูถูกงั้นเหรอ เอาสิ เงินน่ะเอาแน่ เพราะความฝันเด็กคนหนึ่งมันแพง แต่ที่ฉันอยากได้ คือความเป็นพ่อและความเป็นคนจากคุณ สองสามีภรรยาเจ้าของบ้านปรึกษากันผ่านสายตา วินาทีแรกที่ได้ยินผู้หญิงมาตะโกนบอกว่าเธอท้องกับลูกชาย แน่นอน คนเป็นแม่ไม่ชอบใจอยู่แล้ว คิดว่าเธอคงมาจับ แต่อะไรบางอย่างในตัวฉัตรวีดันสะกิดใจคณิตาเข้า ทำไมฉันรู้สึกว่าแม่หนูนี่น่าสนใจ ตาชัด แกออกไปจัดการเรื่องโรงพยาบาล แม่อยากรู้ว่าเด็กเป็นหลานแม่จริงหรือเปล่า ขอเร็วที่สุด แต่ว่าแม่ ไป นายแม่ออกคำสั่งเสียงต่ำ พอชัดพงษ์เดินออกไป คณิตาก็หันมามองหน้าฉัตรวีด้วยแววตาที่อ่อนลง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะหนู ที่ฉันทำแบบนี้ หนูเข้าใจค่ะคุณป้า เป็นใครก็ทำแบบนี้ ว่าแต่หนูเป็นใคร รู้จักตาชัดได้ยังไง แล้วทำไมถึง หนูยอมรับค่ะ ว่ามันเป็นเพราะความผิดพลาด แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว หนูก็อยากให้ท่านทั้งสองรับรู้ ความจริงเราไม่รู้จักกันมาก่อน วันนั้นเราสองคนขาดสติจริงๆค่ะ หนูไม่ได้จะผลักภาระนะคะ เอาจริงๆ หนูสามารถเลี้ยงดูเขาเองได้ แต่ก็อย่างที่บอกคุณชัดไป หนูอยากให้ลูกมีพ่อ ฉัตรวีไม่กล้าสบตาผู้ใหญ่ แต่ในเมื่อตัดสินใจแล้ว คงต้องเดินหน้าต่อไป เอาเถอะเอาเถอะ ฉันสองคนก็ไม่อยากใจร้ายกับหนูหรอกนะ ว่าแต่หนูเป็นใคร อายุเท่าไหร่ ทำงานที่ไหน หนูชื่อฉัตรวีค่ะ เพื่อนสนิทเรียกอ้อน เพื่อนที่ทำงานเรียกหมอฉัตร อายุสามสิบสามปี ทำงานเป็นจักษุแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนค่ะ เป็นหมอเหรอ คณิตาโพล่งออกมาเสียงดัง ค่ะ ฉัตรวีตอบเสียงเบา แล้วหนูไม่ เอ่อ อย่าว่างั้นงี้เลยนะ หนูไม่ป้องกันล่ะ วันนั้นคงเป็นวันซวยของหนูมั้งคะคุณลุง อย่างที่คุณชัดบอก เขาเซฟแล้ว แล้วฉัตรวีก็เล่าเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคในการป้องกันตัวของเธอ พร้อมข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับอุปกรณ์ safety ของชัดพงษ์ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านฟังคร่าวๆ โอเค เราสองคนรับทราบ และจะรีบหาทางออกให้เร็วที่สุด วันนี้ฉัน เออ แม่ แม่จะให้คนไปส่งหนูกลับก่อน ขอบคุณค่ะ คณิตาจัดแจงให้แม่บ้าน พาแขกไปส่งที่รถ ก่อนลากสามีไปคุยกันสองคนที่ห้องทำงาน ถ้าฉันมีหลานจริง ฉันจะจับหนูอ้อนให้ตาชัด เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ พ่อของชัดพงษ์ขมวดคิ้วตามภรรยาไม่ทัน เท่าที่ผมฟังหนูอ้อนพูด เธอแค่อยากให้ตาชัดรับผิดชอบลูก หรือผมจับใจความอะไรพลาดไป แล้วยังไง ไหนๆก็ตกล่องปล่องชิ้นกันแล้ว ลูกสะใภ้เป็นหมอเลยนะคุณ โอกาสทองแบบนี้หาได้ที่ไหน ไม่มี หรือคุณอยากได้แม่พวกในคลับในบาร์พวกนั้นมาเป็นสะใภ้ คุณคิดว่าเรื่องนี้มันจะง่ายสมใจคุณขนาดนั้นเลย ฉันจะทำให้ได้ สาธุ มาเป็นหลานย่าจริงๆเถอะนะลูกนะ เดี๋ยวย่ายกสมบัติให้หมดเลย ชิสนุพงศ์ตบหน้าผากตัวเองดังฉาด ลูกว่าร้ายแล้ว ยังสู้แม่ไม่ได้ แบบนี้บ้านเขาได้วุ่นวายอีกพักใหญ่แน่ๆ เพราะดูแล้ว เจ้าลูกชายตัวดีก็คงจะไม่ยอมง่ายๆ